Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your I am sad and so lonely. I am sad and so
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหน
ภูเก็ต
ก็ยังอยู่กันที่ภูเก็ตอีกแล้วนะคลิปนี้นะ เรากำลังจะขับรถจิ๊บ
อืม
ไปรอบภูเก็ตอีกแล้ว หลังจากที่เราเคยทำคลิปแล้วขับรถจิ๊บเที่ยวรอบเกาะสมุย แต่คลิปนี้เราจะพาเพื่อนขับรถจิ๊บเที่ยวรอบภูเก็ตกัน รถเรามาแล้ว
ใช่
พาไปดูรถกันก่อน รถจิ๊บคันนี้หวานแหววมาก คนขับคะ รถจิ๊บของเราในครั้งนี้ น้องนมชมพู โห นี่ น่ารักมากๆเลยทุกคน คือถ้าอยากจะเปิดซันรูฟนะคะ ทุกคนก็แกะตรงนี้ได้เลยนะ เราเช่ารถมาราคาครึ่งวัน 1,000 บาทนะ แล้วก็ค่ารับส่งในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มอีก 500 บาทนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะสตาร์ทกันที่ร้านเดย์ไนท์เรามีแผนไปกันทั้งหมดประมาณ 3-4 ที่ด้วยกัน ที่แรกเราจะเริ่มขับในเมืองกันก่อนไปที่ภูเก็ตโอทาวนะคะ แล้วไปถ่ายกันที่หาดป่าตอง แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะไปหาพระอาทิตย์ตกดินถ่ายชิวๆกันนะจ๊ะ Let's go นี่คือบรรยากาศภายในรถนะ ซึ่ง no aircon นะคะ มาเริ่มที่แรกกันที่ถนนถลางก่อนนะ ตรงนี้โอ้โห ไม่มีคนเลยอ่ะ เจ๋งมาก นี่ คิดว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดประทุนถ่ายตรงนี้กันช่วงเย็นดีกว่านะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันกำลังแดดมันจัดเกินไป เดี๋ยวก็ขอไปเริ่มกันที่ หาดป่าตองกันก่อนละกันเนาะ ถึงป่าตองกันแล้ว เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะแวะถ่ายรูปกับน้องรถ นมชมพูก็คือโซนถนนเรนโบว์สตรีทนะ เส้นป่าตองนั่นเองนะทุกคน น่ารักมากเลยนี่ทั้งเส้นเลย เขาก็จะเป็นถนนแบบนี้เลย คนถ่ายรูปตรงถนนป่าตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คือจะบอกว่าร้อนมาก คือต้องแวะหาน้ำกินแล้วจะบอกว่าถนนเส้นนี้คือแบบพวกร้านสะดวกซื้อมันปิดตัวเยอะมากเลยเนาะ ก็ ป่าตองเนาะช่วงนี้เงียบเหงามาก เติมน้ำตาลเติมความสดชื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หาดกะลนเนาะ
Waking early, staying late. I think I'll head on down to Reno and try my hand at real estate. And I'll fix up a Cadillac.
กำลังจะตั้งกล้องถ่ายรูปริมทะเล
เราจะตั้งจากตรงนี้ แล้วก็ถ่ายออกไปเป็นทะเลตรงนัดนั่งนะ นี่คือการตั้งกล้องของเรานะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้ที่นัดนั่งนี่ แล้วก็ลอดออกไปเป็นออมเดินตรงนั้นอย่างเท่
But I swear I've seen my share of black and white. And I swear this screen never tells the story right.
ช่วงเย็นเราถ่ายรูปที่หาดกะรนเสร็จแล้วนะ ถ้าใครมีรถขับแล้วอยากแบบว่าได้ feel จอดรถริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปหรือว่านั่งดูพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ ออมว่า เอ้ย หาดกะรนดีเลยอ่ะ ช่วงเนี้ยพระอาทิตย์ตกดินมันหันตรงเข้ากับหาดพอดีเลย เราสามารถมาจอดรถแล้วก็ถ่ายรูปหรือว่ามานั่งชิลได้เลย อีกมุมพระอาทิตย์ตกดินที่แนะนำนะ เพราะว่าตรงนี้เขาก็จะเป็นสวนสาธารณะด้วย ก็อากาศดีแล้วก็ร่มรื่นมากๆ ช่วงเย็น feel good มากทุกคนดูดิ ก็เดี๋ยวจะกลับเข้าไปในเมืองเนาะ เพราะว่าเรามีนัดคืนรถตอนเย็นนะคะ เดี๋ยว ไปขับรถเล่นชมรอบเมืองนิดนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวคืนรถกันเนาะ ทุกคนตรงนี้มันก็จะเป็นพวกร้านค้าขายของแล้วเขาก็จะมีโรงแรมชิคๆด้วยนะแถวเนี้ยสามารถมาพักได้นะ นี่โหไม่ค่อยได้เห็นถนนนี้แบบ โล่งๆอย่างนี้เลยนะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน หาทำนะใครที่ทนร้อนได้ก็ลุยนะ ตั้งแต่บ่าย 2แบบออมนัทหรือว่าถ้าใครไม่ไหวนะ ก็แนะนำว่าตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไปก็สามารถขับได้ ช่วงนั้นมันก็จะอากาศดีนะจ๊ะ เราขับรถวันนี้ไปทั้งหมด 38 กิโล เราสตาร์ทกันที่ร้านเดย์ไนท์แล้วเราก็ขับไปที่ถนนเรนโบว์สตรีทป่าตอง แล้วก็ขับเลาะไปที่หาดกะลน ผ่านหาดกะตะ แล้วก็วนกลับเข้ามาในเมืองอีก ช่วงนี้คือภูเก็ตคนไม่ค่อยมีเลยนะ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะทุกคน ฝากคลิปนี้กันเลยนะคะสำหรับซีรีส์การอยู่ภูเก็ต ก็ใครชอบนะคะ ว่าใครมีอะไรอยากให้ทำอยากให้ลงคลิปแบบไหน ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคนเดียวก่อนแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอไปนอนแล้ว